กินก้อยดิบโซเลย น้องหวึ่งนะคะ ซอยจุ๊แม่นบ่ <laughs> ยันจุจนจุกเลย <laughs> เอาแบบนั้นแม่นบ่ เอามื้อหน้าก่อนเด้อ ต้องไป ต้องไปร้านอาหาร Asian ก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ประหยัดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่ <coughs> พี่ วาย เซเว่น นะคะ
Save a massive twenty to
ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง บี เค Channel นะคะ พี่หมักส้มนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ <laughs> ยายสม ยายสมนะคะ กินอ้ายก็ได้บ่ต้อง <laughs> โอ๊ย ส้มเยอะนะคะ อยู่ อยู่ที่บ้านนี่ส้มเยอะมากนะคะ ตอนนี้เป็น เป็นหน้าหนาวของออสเตรเลียนะคะทุกคน คือ โอ๊ย คือส้มจะเป็นดีมากนะคะ ก็ราคาก็ ราคาก็แบบ เออ ซื้อกินได้นะคะ ซื้อกินได้นะคะ ยายสมสวัสดีค่ะนะคะ หมากสมสวัสดีค่ะนะคะ มิวสิกอย่า อย่าให้ปิดเพลง <laughs> อย่าให้เปิดเพลงเมลอนนะคะ เต้นได้ไหมเพลงเมลอน เต้นได้ไหมคะเพลงเมลอน <chuckles> เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย <chuckles> เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย <chuckles> ได้ข่าวว่าพี่ชอบหมา หนูชอบหมา <chuckles> ประมาณนี้ใช่ไหม พี่มิวสิกนะคะ <clears throat> ได้ฮะ <chuckles> ได้ฮะ มิวสิกของแท้นะคะ จอดจอดค่ะ ยายยังอยู่นอกบ้านค่ะ ค่ะค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ คงจะมีอาหารหูอาหารตาแล้วเนาะ ถึงได้อยู่ ถึงได้อยู่ อ่า นานนะคะ อยู่ข้างนอกนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณกำลังใจพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจหวึ่ง บี เค Channel นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าทุเรียนไหม จุไลรัตน์ ใครเนาะพี่จุไลรัตน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง บี เค Channel นะคะ พี่จุไลรัตน์ ขอบคุณมากนะคะ พี่จุไลรัตน์ ทุเรียนแดง ใครเนาะ พี่กาซ่าไหม <laughs> เดาเลยนะ ตอนนี้เดาเลยนะว่าเป็นพี่กาซ่าไหมนะคะ ทุเรียน ทุเรียนแดงนะคะ ต้องเป็นพี่กาซ่าไหมเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ <chuckles> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณป๋าจันนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึง บี เค Channel นะคะ จุลัยรัตน์สวัสดีครับนะคะ จากป๋าจันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อ ขอบคุณห้า love และก็สิบท่านที่แอบมองดูหวึง บี เค Channel นะคะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ไปตาม ไม่ได้ไปตาม อ่า วันนะคะทุกคนใส่ไปตามว่ามันหนาวนะคะทุกคน <laughs> อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่ อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดเมลเบิร์นค่ะ อยู่จังหวัดเมลเบิร์น แล้วก็อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ซอบเบิ่งอยู่เด้ว่าซั่นใครเนาะพี่ซอบเบิ่งอยู่เด้พี่ซอบเบิ่งอยู่เด้พี่สุไหมพี่ซอบเบิ่งอยู่เด้โอ้ยคะแนนคะแนนมาบ้านเรานี่ไปบ่เป็นเด้อ <laughs> หัวเราะอีก <laughs> ไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ สวัสดีค่ะนะคะยายแลมนะคะสอบนะซ่อมเบิ่งอยู่เด้อว่าซั่นอ้าวใครเนาะเอาซ่อมก็ซ่อมเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกด love กดไลค์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมิวสิกของแท้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาจอบดูว่าบ้านนี้ขึ้นไลฟ์สดเขาคุยอะไรกันพูดอะไรกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันหน้าถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาอีกนะคะ ก็แวะเข้ามาอีกเนาะเพื่อเพื่อจะได้รู้นะคะว่าบ้านนี้อ่าขึ้นแล้วอ่าเขาพูดอะไรกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับอ่าที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามา